นี้เป็นบรรยากาศอ่างเก็บน้ำห้วยกระสะนะครับ ซึ่งเรากำลังจะพากันขับมอเตอร์ไซค์นะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับนี่ก็ ขับผ่านอ่างเก็บน้ำนะครับ กำลังจะไป นี่บรรยากาศภูที่เห็นนี่เป็นภูกระโล้นนะครับ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นภูตากมองนะครับ นี่ก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำห้วยกระสะนะครับ สมัยเด็กๆก็ได้มาอาบน้ำมากระโดดน้ำเล่นบริเวณตรงฝายตรงนี้นะครับ ซักผ้าอาบน้ำนี่ครับบรรยากาศขับขึ้นเลยนะครับ นี่เป็นถนนนะครับ ถนนที่เราจะไป ที่พักที่เรากำลังจะทำที่พักนะครับ ธรรมชาติมากเลยนะครับ วันนี้มากับ น้องสตังครับน้องสตัง นะครับไม่ได้ไปโรงเรียนนะครับวันนี้โรงเรียนหยุด1 วันนะครับ ที่โรงเรียนมีการพ่นอะไรนะลูก มีการพ่นยุงนะครับ ใช่ก็เลย ขอมาช่วยแม่ กับพ่อนะครับที่ กาแฟกกอกนะครับเลยพาขึ้นมา ดู บรรยากาศแล้วก็ ช่างที่เขาจะมาปรับปรุงต่อเติมบ้านนะครับ บ้านที่กกตูมหรือกกอกนี่เราก็ยังไม่เสร็จนะครับกำลังดำเนินการก่อสร้าง นี่นะครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศ ที่ขับผ่านมาจาก อ่างเก็บน้ำอันนี้เป็นสวนนะครับยังรกๆอยู่ ยังรกๆอยู่ นี่กอไผ่นะครับ นี่มาถึงแล้ว นี่ครับกำลัง จะต่อเติมนะครับ กำลังจะต่อเติมบ้านนะครับ นี่ แต่ห้องน้ำมีแล้วนะครับ ห้องน้ำมีแล้ว นะครับห้องนอนยังไม่มีนะครับห้องนอน ห้องนอนยังไม่มี ห้องนอนยังไม่มี นะครับเดี๋ยวเราก็ จะ ดูนะครับนี่เป็นบรรยากาศที่เรา นะครับจะต่อเติมบ้าน นะครับ มองจากนี้ไปก็จะเห็นเป็นอ่างเก็บน้ำนะครับที่เรามองเห็นเนี่ยนะครับ ที่เรามองเห็นอันนี้ก็เป็นตัว หน้าบ้านฝั่ง เป็นด้านหลังเป็น ภูเขาแล้วก็เป็นอ่างเก็บน้ำนะครับ มีบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวเราจะรายงานความก้าวหน้าให้ทราบเรื่อยๆนะครับ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับช่องกาแฟกกอกนะครับ ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับวันนี้